สวีดัสสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะฮะกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงมืดค่ำแบบนี้กันหน่อยนะครับผมมาแล้วนะฮะ โอ้โหปารีสแซงต์แชร์กแมงจะว่ายังไงนะครับมีสื่อบอกว่าเลโอเนลเมสซี่ครับราชาเนี่ย เริ่มคุยสัญญาใหม่กับเปแอสเชแล้วนะครับอือหือมาฟังกันหน่อยนะครับน่าสนใจมากๆอันนี้ครับเป็นสื่ออย่างเลควิเป้ครับสื่อเมืองน้ำหอมของฝรั่งเศสนั่นแหละก็บอกว่าราชาเลโอเนลเมสซี่ครับซูเปอร์สตาร์อาร์เจนตินาเนี่ยเปิดการเจรจาขยายสัญญากับปารีสแซงต์แชร์กแมงซะแล้วนะครับ ต้องบอกว่าดาวยิงทีมชาติอาร์เจนตินาอย่างเมสซี่ครับเพิ่งเคยตกเป็นข่าวย้ายทีมในช่วงที่ผ่านมาโดยมีแมนเชสเตอร์ซิตี้เชลซีบาร์เซโลนารวมไปถึงอินเตอร์ไมอามี่ครับที่จับตามองอยู่นะครับแล้วสื่อเองครับก็บอกว่าเมสซี่ครับในวัย สามสิบห้า ปีเนี่ยไม่ต้องการย้ายออกจากปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วจะย้ายแบบที่ยังไม่มีถ้วยใหญ่ติดมือเนี่ยผมก็ไม่อยากย้ายนะเลยเริ่มการเจรจาสัญญาใหม่กับเปแอสเชนะครับแม้ว่าทางเมสซี่ครับอยากได้เวลาในการพิจารณาข้อเสนอต่างๆแต่ทางหลุยส์กัมโปสครับผอ.กีฬาของ เปแอสเช เนี่ยอยากที่จะโน้มน้าวเมสซี่ก่อนฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่จะเริ่มต้นขึ้นมากกว่าด้วยนะครับ อยากได้เร็วอะไรประมาณนั้นนะฮะ และมีการบอกว่าเมสซี่ครับรู้สึกว่าการอยู่ในกรุงปารีสเนี่ยเหมือนบ้านมากขึ้นรวมไปถึงความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมทีมและผู้จัดการทีมก็ดีขึ้นเป็นลำดับลำดับนะแถมยังคุยกับลูกๆเป็นภาษาฝรั่งเศสอีกด้วยสำหรับราชาเลโอเนลเมสซี่นะครับอือหือ ไม่แน่นะครับอาจจะต่อสัญญาใหม่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงก็เป็นได้ตอนนี้เขายิ่งยิงเป็นกอบเป็นกำด้วยนะฟอร์มดีวันดีคืนสำหรับทางราชาเมสซี่นะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับอนาคตของสตาร์ดังคนนี้คอมเมนต์ก็มาให้ผมหน่อยนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับผม